อุ้ยหัวใหญ่คักปานตึงสองคนสามีภรรยาตแต่ว่าลูกสาวติอันนี้คือหอนอันนั้นนะจนะ๊ะนาะของอ่าเตือนไพ่เอียงนะจ๊ะตรงนี้แหละจ๊คะค่ะถนนห้วทางสวยงามค่ะที่นี่สะอาดสะอ้านนะคะเบิ่งกอรูจ้าสะอาดคัะนอกจะกนะากนะถนนห้วทางที่สิไปส่งลูกสาวนะจ๊ะแคนาดาค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็ค่ะถนนหวนทางสวยงามค่ะที่นี่สะอาดสะอ้านนะคะเวิ่อกกับโรจ้าสะอาดค่ะนอกจากนาะถนนหวนทางที่จะไปส่งลูกสาวนอะจากบอกเลยค่ะสุดยอดพาสาวๆไปส่งที่แฟรี่นะคะ ือสินีนเขากัจสิไปสงหลายๆมองนะจ๊ะนี่คือเลือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ๊ะลํำบก้อ่หนึ่งขนาดยุ่ปบกไก่เลยจ๊ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันสีสิไปส่งลูกสาวนะจ๊ะเนาะงามๆจัะประกาศก็ดีเนาะลูกสาวกับอ้แม่ฉันสิไปแล้วได้หนีเพื่อว่าปวดอ่ะจ๊ะสองขั้นเลยนี่คือทางที่เราจะไปส่งลูกนะคะไปส่งที่เฟลลี่นะคะเราก็จะเราก็จะขับผ่านนี่เลยคะ่ะ ทะเลนะคะทะเลที่แค่ถนนคนทางสวยงามค่ะที่นี่สะอาดสะอ้านนะคะเบิ่งกบรูจ้าสะอาดค่ะ,ะนอกจากนี้ถนนคนทางที่จะไปส่งลูกสาวนั่จแะนี่คือทางที่เราจะไปส่งลูกนะคะไปส่งที่เฟลลี่นะคะเราก็จะเราก็จะขับผ่านนี่เลยะคะ่ะทะเลนะคะทะเลที่แค่ ไปแล้วจ้ามาในเก็สิไปส่งลูกสาวเขาก็สิมีเวลาไปอยู่กันสองคนสามีภรรยาแต่ว่าลูกสาวที่อันนี้คือหอนอันนั่นนะจ๊นะเนาะของอ่าเตือนไพ่ยังนะจ๊ะตรงนี้แหละจ้ะไปแล้วจา้ามาในเก็สิไปส่งลูกสาวเขาก็สิมีเวลาไปอยู่กันอัฐาลูกแล้วจ้ะไปจ้าพุกน่ะเบิรงก็ร์โรสเลือชิปปีกสินค้านะจ๊นะเนาะขามฝากขามทะเลม้าบากไก่ก็มาจอดไว้นี่แหละจา้า เหตุถนนออกไปพุ่นอาจารย์มองลูกสาวสิไปดขึ้นนะจ๊ะเนาะเฮาวสองคนกับไปส่งลูกจ้ะเพราะว่าลูกสาวสิไปซ้ำเนี่เขาก็สิไปส่งหลายๆมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ๊ะล่ำบกย้อยหนึ่งขนาดอยูุบกไก่เลยจ๊ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันเป็นสัญญาณนะจ๊ะเนาะพอเขาก็สิไปส่งลูกสาวค่ะพุณอาจารย์ล่ำบกใหญ่หนึ่งจอดอจะทั้งหนาพโนรดจ๊ะนั่นคืออ่า นี่คือเหม่ยต้องพาลูกสาวไปจ้ะพากันไปอ่าส,ส,ส่งลูกสาวอยู่จ่าเลือกนะจ้ะนี่ยลำหนึ่งจ้ะแล้วก็มีลำหนึ่งอีกยุบฟังหนึ่งนี่จ้ะติดกันบ่ติดกันเขาเล่าฟังค่ะเลือกออกแล้วก็เลือกเขาเนาะใหญ่ปวดย่านจ้ะนี่ก็สิไปเข่าไปแล้วจ้าเลี้ยวเขาไปแล้วจ้าก็สิบอกว่าไม่มองจอดเด้อเขาก็สิคอยไปนะจจะไปน้ำกันน้ำท่างนี่แหละจ้าสิสิไปส่งลูกสาวแล้วจ้าเนาะงามงามจ้า อากาศก็ดีเนาะลูกสาวก็โอ้แม่ฉันสิไปแล้วได้หนีเพื่อนว่าปวดนะจ้ะสองขั้นเลยเป็นสัญญาณนะจนะ๊ะเนาะพผมเขาก็จะไปส่งลูกสาวค่ะปูดนะจ๊ะลำบมบกยัยหนึ่งจอดอยู่ทั้งหนาปูดนะจ๊ะนั่นคืออ่านี่คือเหมือนเลเห็นบ่จ๊ะพูนนะจ๊ะเต้อเขาลัาาาา่มบกยัยขาวๆจ๊ะมาเต้จะฟองสองฟังขางทางนะจนะ๊ะเนี่ยจะเป็นทะเลเปิดเลยจ้ะแคนาดาค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็แคนาดาค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็จะมีหลายๆอย่างนะคะดูสิคะสวยงามมากค่ะเมื่อวานนี้อากาศดีมากออกจากบ้านนี้ฝนตกแต่ไปไปถึงนู่นโอ้โหแดดออกสองคน สามีภรรยาต,ต่ว่าลูกสาวติอันนี้คือหอนอันนั้นนะจ๊ะนะของอเตือนภัเอียงนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะแคนาดาค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะเย็นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่นะคะนี่ก็อ้ยหัวไงคักปานตึงจ้ะซิมีเลือดออกเลือดเขาสองฟังนะจ้ะนี่คือฟัง ออกนะจ๊ะเป็นสัญญาณนะจ๊ะนะเนาะพผมข้าก็จะไปส่งลูกสาวค่ะปู่นะจากลำบปกใหญ่หนึ่งจอดที่ทั้งหนาปุระจ้ะนั่นคืออ่านี่คือหมอทาลูกแล้วจ้ะไปจ้านะปู่นะเบิร์นแกลดสเลือชิปปีกสินค้านะจนะ๊ะเนาะขามฝากขามทะเลมาบักไก่ก็มาจอดไว้นี่ละจ้ะปะยาปุใหญ่ปูดยานจา้ะนี่ก็จะไปเ,ข,ไปเ,เข,ไปข่าไปแล้วจ้ะเลี้ยวเข้าไปแล้วจ้ะเขาจะบอกว่าไม่มองจอดเด้อเขาก็จะ คอยไปนะจ๊ะไปน้ากันน้าทางนี่แหละจ๊ะจ่าเลือกนะจ๊นะเนี่ยลั้หนึ่งจ๊ะแล้วก็มีลั้หนึ่งอีกยุคฟังหนึ่งนี่จ๊ะติดกันบ่ติดกันก็นเราฟังค่ะเลือกออกแล้วก็เลือกเขานะจะเห็ดถนนออกไปคุณนะจ๊ะมองลูกสาวสิไปขึ้นนะจ๊นะเนาะเฮาวสองคนกับไปส่งลูกจ๊ะเพราะว่าล <c oughs> <fal uk S 2> ูกสาวสิไปซ้ําเป็นสัญญ,ญาณนะจ๊นะเน ka, าะพอเฮาก็สิไปส่งลูกสาวค่ะคุณนะจ๊ะรั้มขึ้ใหญ่หนึง่งจอดอจะทั้งหน้าคุณนะจ๊ะ นั่นคืออนี่คือหมอกเลยค่ะสุดยอดพาสาวๆไปส่งที่แฟรี่นนะคะดูสิอุยหัวใหญ่คักปานตึกอันนี้เขาก็ะสไปส่งลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเลือดสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลน,นี่แมนอันนี้แหละจ๊ะลำบกน้อยหนึ่งขนาดยุบกไก่เลยจ๊ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันไปแ้วจ๊ะมานี่กระสไปส่งลูกสาว เขาเสิมีเปลาไปอย yes. ู่กันน uh ี่เขากกสิไปส่งลายๆห่มองนะจ๊ะนี่คือเลือสินขานะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ๊ะลำบกย้อยหนึ่งขนาดอยู่บกไก่เลยจ๊ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันานเนเห็นบ่จ๊ะพูดนะจ๊ะเรือเขาล่ำบกง่ายขาวขาวจ๊ะมาเลยจะฟงสองฟังขางทางนะจ๊ะนี่จะเป็นทะเลเปิดเลยจ๊ะ อันนี้เขาก็จะไปส้หลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเรือสินค้านะจ๊ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ๊ะลำบกไงหนึ่งขนาดอยู่บักไก่เลยจ๊ะนี่ประกาศซุ่มนะจ๊ะมันใหญ่ปวดย่านจ๊ะนี่ก็าจะไปเข่าไปแล้วจ้ะเลี้ยวเข้าไปแล้วจ้ะเขาจะบอกว่าไม่มองจอดเด้อเขาก็จะ คอยไปนะจจะไปน้ากันน้าท่างนี่หละจ้านี่เขาก็ะสีไปส้หลายๆมองนะาจะนี่คือเลือสินขานะาจะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แม่นอันนี้แหละจ้ะลํำบากน้อยหนึ่งขนาดยุบปกไก่เลยจ้านี่ประกาศสุ่มนะจ้ะมันมันก็ฟังเขาน่าจามกระสเป็นมหาภูดยซานแบบนี้นะจ้ะมีสองทางจ้ะน่ะจ้ะเรือลํำบากน้อยหนึ่งเปล่าเพิ่งอะไรป่ทาลุแล้วจ้ะ ไปจ้าคุณนะเบิ่งกระลุดเลือดชปปีกสินค้าน,นจะจนะ๊ะเนาะขามฝากขามทะเลมาบักไกดกับมาจอดไ้นี่ละจ้าปัหญ่พูดย่านจ้านี่ก็สิไปเข้าไปแล้วจ้าเลี้ยวเขาไปแล้วจ้าก็สิบอกว่าไม่มองจอดเด้อเขาก็สิ คอยไปนะจ๊ะไปน้ากันน้ทาท่าเนี่ยและจ่ะนี่เขากระสีไปส้หลายๆหมองนะจ๊ะนี่คือเลือดสินค้าหน่าจ่ะที่เขาเห็นอยู่กลางทะเลนี่แมน่นอันนี้แหละจ่ะลั้มปากน้อยหนึ่งขนาดอยู่ปากไก่เนียจ่ะนี่ประกาศซูมนะจ๊ะมันมือแคมนะจ๊ะเป็นอินเตอร์ซ้ำมือแคมนะจ๊นะเนาะเพราะว่าชีวิตนี่ถ้าเ้าวบอ,อผ้าลูกไป ทักปันไดสิได้ไปนะจ๊ะก็เลิกจะมีหลายๆอย่างนะคะดูสิคะสวยงามมากค่ะเมื่อวานนี้อากาศดีมากออกจากบ้านนี้ฝนตกแต่ไปไปถึงนู่นโอ้โหแดดออกจะเป็นอ่าเรือที่เขาส่งสินค้านะคะก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้เลยคะ่ะที่เราจะชิปปิ้งของนะคะเราก็จะมาส่งตรงนี้เลยคะ่ะก็จะจิมีเรือกออกเรือเขา่าสองฟังนะจ๊ะนี่คือฟังออก,ะก,อกนะจ๊ะจ้าเรือนะจ๊ะเนี่ยล่ำหนึ่งจ้ะ มีลำหนึ่งอีกยุคฟังหนึ่งนี้จะติดกันบ่ติด,ดกันค่ะก็เราฟังค่ะเลือกออกแล้วก็เลือกเขานะนี่คือทางที่เราจะไปส่งลูกนะคะไปส่งที่เฟลลี่นะคะเราก็จะเราก็จะขับผ่านนี่เลยค่ะทะเลนะคะทะเลที่จะเป็นอา่าเรือที่เขาส่งสินค้านะคะ,ะก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้เลยค่ะที่เราจะชิปปิ้งของนะคะเราก็จะมาส่งตรงนี้เลยค่ะก็ญ่โบดย่านจ้ะ เขาสิไปเขาไปลวจ้าเรี่ยวเขาไปลวจ้าเขาสิบอกว่าไม่มองจอเ้อร์เขาก็สิคอยไปนะจ่าไปน้ากันน้าทางนี่แหละจ้าอนี้เห็นบ่จ้าพูนนะจ่าเต้อเขาล่ำแบบง่ายเข้าขาวจ้ามาเลยจะฟองสองฟังขางทางนะจ้าเนี่ยจะเป็นทะเลเปิดเลยจ้าอุ้ยหัวง่า่คักปานตึกระทาลูกแล้วจ้า ไปทราบคุนะเบิ่งกระโดดเรือชิปปิ้งสินค้านะจน๊ะเนาะขามฝากขามทะเลมาบากาอกกัก็มาจอดไว้นี่ละจ้ะจะเป็นเอ่เรือที่เขาส่งสินค้านะคะก็จะเอามาจอดไว้ตรงนี้เลยค่ะที่เราจะชิปปิ้งของนะคะเราก็จะมาส่งตรงนี้เลยค่ะเอ้ยหัวใหญ่คักปานตึงสองคนสามีภรรยาตแต่ว่าลูกสาวติดอันนี้คือหอนอันนั่นนะจน๊ะเนาะ ของเ um, ตืนเอนไพ่ยังมาจากตรงนี้แหละจ้ะเป็นสัญญาณนะจ๊ะเพราะเขาก็จะเป็นทรงลูกสาวค่ะพูนจากรั้ม่หนึ่งจ่อจะทั้งหนาปุาา๊ะจ้ะนั่นคือ um, นี่คือเฮ้ยตรงผ้าลูกสาวไปจ้ะผ้าก,กันไป,รไป,กกนไปทรงลูกสาวอยู่เฮ้ยตรงผ้าลูกสาวไปจ้ะผ้ากันไปทรงลูกสาวอยู่หัวหญ่คักปานตึก ถนนอ,นออกไปพุณนาจารย์เหมองลูกสาวสิไปขึ้นนะจ๊ะเนะาะเฮาวสองคนก็ไปส่งลูกจ้ะเพราะว่า <c oughs> ลูกสาวสิไปซ้ำเมือแคมป์นะจ๊ะเป็นอินเตอร์ซ้ำเมือแคมป์นะจ๊ะเนาะเพราะว่าชีวิตนี้ถ้าเฮาบ่อ่าพาลูกไป